อะไรอีกเนี่ยตั้งกล้องขึ้นมา โอ้ยผิดจังหวะทุกที มาดูทุ่งนาอันกว้างไกลนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลของชาวอุตรดิตถ์นะคะ สงสัยตรงนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะพี่น้อง แห้งแล้ง ทุ่งนาไม่มีน้ำเลย แต่ข้างบนภูฝนตกตลอดค่ะ ตอนนี้ทุ่งนาก็ไม่ถึงกับแห้งเท่าไหร่หรอก แต่ว่าไม่มีน้ำ ฝนตกน้อยกว่าข้างบนแล้วก็น้อยกว่าที่อีสานนะคะ นี่ดูค่ะ ข้าวทุ่งข้าวเป็นแห้งๆไงก็ไม่รู้ เขามีทุ่งนาเยอะแถวนี้แต่ว่าฝนไม่ค่อยตกค่ะ ฝนตกน้อยมาก น่าสงสารชาวนานะคะ ต้นไม้ต้นไร่ก็ไม่สวยงามเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้น ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเหรอคะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ดูภูเขาดูถนนดูทุ่งนา คลิปนี้อยากจะมาพูดนะคะ เรื่องที่เราอยากพูดก็คือ เราดูละครเรื่องหนึ่งมานานเป็น2 ปี 3 ปีแล้วล่ะค่ะ ที่อยากพูด มากๆก็คืออยากจะชื่นชม ลุงพลกับป้าแตนนะคะ ที่ มีความอดทนอดกลั้น อุตสาหะและก็พยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะโดนอะไรโยนพายุถล่มขนาดไหนก็ยังอดทนมาได้ถึงขนาดนี้ นับถือน้ำใจเลยค่ะ ก็ มันเป็นอะไรที่ ยากจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ความอดทนอดกลั้นของคนคนหนึ่งมันช่างมากมายเหลือเกิน2 ปี 3 ปีทนมาได้ทนอยู่ได้ยังไง มันก็มีช่วงที่ทนไม่ได้มั่งล่ะค่ะแต่ว่า เราก็ไม่ได้เห็นมุมนั้น ของพวกเขานะคะ อย่างลุงพลอย่างเงี้ย คือคนที่น่าสงสารที่สุด แต่แกก็มีคู่ที่ดีที่สุดนะคะ อยากจะบอก อยากจะให้คนทั้งหลายเอาเป็นแบบอย่าง ต่อสู้กับความ อยุติธรรม ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ของตัวเอง เรารู้แล้วค่ะว่าเราทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไร แต่คนที่จะเอาเรื่องมาให้เราเน่ะเขาไม่ยอม หยุดเขาพยายามจะใส่ไฟเรื่อยๆใส่ไฟเรื่อยๆใส่ไฟเรื่อยๆโดยเฉพาะ คนผู้ฟังคุณผู้ชมก็ ฟังแล้วชมแล้วไม่พิจารณานะคะบางคนก็ไหลไปตามน้ำบางคนก็มั่นคงอยู่ เชื่อมาตลอดตั้งแต่แรกว่าลุงพลบริสุทธิ์ เชื่อมาจนบัดนี้แล้วก็จริงๆด้วยค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราดูคนไม่ผิด ตั้งแต่ดูจนครั้งแรกจนถึงปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลายออกมาเรื่อยๆคลายออกมาเรื่อยๆ เราก็ดีใจกับ ลุงกับป้านะคะ แล้วก็ลูกๆ แล้วก็ครอบครัว ยิ่งครอบครัว ทางฝ่ายลุงนี่น่านับถือค่ะ นะ ปู่ผ่องกับย่าพานี่น่านับถือมาก เป็นพ่อแม่ที่นิ่งที่สุดเลย ถ้าเกิดเรื่องกับลูกตัวเองแบบนี้ แล้วก็ทั้งๆที่รู้ว่าลูกตัวเองไม่ผิด ถ้าเป็นเราเนี่ยเต้นแรงเต้นกาแทนลูกไปแล้วค่ะ คิดมากแทนลูกบางทีไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ท่านทั้งหลายนี่ ที่อยู่ในความเกี่ยวข้องกับลุงตรงเนี้ย มีความ อดทนอดกลั้นเป็นอย่างดีเยี่ยม ดีมากๆเลยค่ะ ดีจริงๆด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งสังคมก็ ฝ่ายมีสองฝ่ายแหละค่ะ ฝ่ายที่เข้าข้างอยู่ข้างลุงมาตลอดก็โอเค ไม่ใช่เข้าข้างหรอกค่ะ แต่เรามองแล้วเราเห็นว่าลุงไม่น่าจะ เป็นอย่างที่เขาพูด เราก็อยู่ข้างมาตลอด อยู่มาจนถึงบัดนี้ แล้วก็เราก็ไม่เคยไปแสดงตัว ไม่เคยไป ออก YouTube อะไร ไม่เคยไปพูดอะไร เพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกอะ อยากพูด อยากออกมาชื่นชม ความมีสติ ความมีความอดทนอดกลั้น นะคะ มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย ถ้าโดนกระหน่ำอย่างเนี้ย จะอดทนได้นานสักแค่ไหน ถ้าเป็นเรานะ ถ้าเป็นเราเราคงทนไม่ได้ แต่แกก็มี กองเชียร์เยอะแหละค่ะ มีคนเชียร์ คนคอย ผลักดันให้แกยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง สู้อยู่อย่างนี้ สู้กับความ ไม่ถูกต้อง ทั้งที่ตัวเองถูกต้อง ก็โดนทำให้มันกลายเป็นเรื่องเลวร้ายไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คิดดูว่ามารที่แกผจญมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ย มันใหญ่หลวงมาก ถ้าเป็นเราเจอนานขนาดนี้เราจะอดกลั้นได้ไหม ก็ อยากให้ทุกคนได้เอาเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่า นี่คือตัวอย่างของ ปุถุชนคนหนึ่งที่ต่อสู้มา อย่างหนักหนาสาหัสล่ะค่ะ การสร้างบารมีสร้างความดีมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่คนจะมองเห็น แต่สร้างความชั่วในสร้างแป๊บเดียว คนเห็นกันหมดเลยค่ะ เห็นหมดเลย สร้างความดีนี่สร้างยาก กว่าคนจะเห็นกว่าคนจะรู้มันต้องใช้เวลา บางทีตัวตายไปแล้ว กว่าคนจะเห็นความดีของเขา ก็เขาไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว กว่าความจริงจะปรากฏเขาก็ไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว แต่นี่แกสู้ สู้จนได้ดี สู้จนมีทุกสิ่งทุกอย่าง น่าชื่นชม น่าสรรเสริญ สิ่งที่แกทำดีๆก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ คนเรามันก็มีทั้งทางดีและทางไม่ดีแหละค่ะ สิ่งที่ดีเราก็เอามาประพฤติปฏิบัติต่อ เอามาทำตาม เอามาเป็นเยี่ยงอย่าง สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปเก็บเอามานะคะ แล้วก็เป็นบทเรียนสอนตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ ดูละครย้อนดูตัวเองค่ะ อย่างนี้ค่ะ เรื่องของลุงมันไม่ใช่ละครนะ มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงที่หลายๆคนอาจจะรับไม่ได้นะคะ หลายๆคนอาจจะเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ คิดแทนลุง คิดแทนป้านะคะ แล้วก็นับถือน้ำใจป้าแตนที่อยู่เคียงข้าง เป็นบางคนนี่ทิ้งไปแล้วค่ะ เลือกที่จะเอาครอบครัวตัวเองมากกว่า แต่นี่ป้าแตนมีวิจารณญาณในการคิดที่ดีมากเลย นี่คือตัวอย่างของการใช้ชีวิตคู่ และรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดชอบชั่วดี อันไหนดีก็ว่าดี อันไหนถูกก็ว่าไปตามถูก อันไหนผิดก็ว่าไปตามผิด โดยที่ไม่เข้าข้างใคร ทั้งๆที่รู้ว่านั่นก็ครอบครัวนี่ก็สามี แต่คู่ชีวิตยังไงก็ต้องสู้ต่อกันต่อไปค่ะ แกก็มีลูกตั้ง2คนนะคะ ถ้าจะให้ไปเลือกครอบครัวแล้วทิ้งลูกทิ้งสามีไปรับกรรมเอาเองนี่ มันก็ไม่ยุติธรรม ผู้หญิงคนนี้ก็สมชื่อแหละค่ะ ที่เขาตั้งให้ว่าหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ สมชื่อจริงๆค่ะ ขอยกย่อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ คือพูดไปพูดมาก็มันตื้นตันใจแทนค่ะ ดีใจแทนด้วยช่วงนี้ ขอให้ลุงกับป้าเจอแต่สิ่งที่ดีนับแต่นี้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ